เพราะความเชื่อว่า นวัตกรรมคือพลังที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลก คือแรงขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง AI Technology จึงมุ่งพัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสร้างสรรค์เทคโนโลยีเครื่องจักรกลอัตโนมัติแห่งอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันลัญชนาผู้เจริญ ผู้ช่วยผู้จัดการแผนกวางแผน และคลังสินค้าบริษัท AI Foundry and Manufacturing จำกัดค่ะ หรือบริษัท AIF&M บริษัท AIF&M อยู่ในเครือ AI Group ซึ่งบริหารงานโดยคุณกุลโชคโพพัฒนชัย และบริษัท AI Group ก็จะมีบริษัทในเครืออยู่ 4 บริษัทค่ะ บริษัทที่ 1 ค่ะ บริษัท AI Technology จำกัดค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ และผลิตระบบ automation ในระบบอุตสาหกรรมค่ะ 2 ค่ะ บริษัทโตไกเกตเทคโนโลยีจำกัดค่ะ เป็นผู้ออกแบบและผลิตเกตค่ะ บริษัทที่ 3 ค่ะ บริษัท AI Innovative Plus จำกัดค่ะ เป็นผู้นำเข้าเครื่องฉีดพลาสติก และเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์พลาสติกค่ะ บริษัทสุดท้ายค่ะ บริษัท AI Foundry and Manufacturing จำกัดค่ะ ผู้ผลิตเหล็กหล่อสำหรับชิ้นส่วนยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะ บริษัท AIF&M ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2010 จนถึงปัจจุบันค่ะ ภายใต้นโยบายการตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า โดยเน้นทั้งเรื่องของคุณภาพ ราคา และการส่งมอบ ด้วยราคาที่เหมาะสม ให้มีประสิทธิภาพ ผ่านกระบวนการตั้งแต่รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า จนถึงการวางแผน การผลิต และการจัดเก็บสินค้า รวมถึงการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ และในปัจจุบันค่ะ ทางบริษัทมีการมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของทีมงานค่ะ ประกอบกับทางกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้มีการจัดโครงการ Logistics Data Analytics ในเรื่องของการบริหารงานข้อมูลแบบเชิงลึก เราจึงได้ขอเข้าร่วมโครงการ เดี๋ยวเราจะให้ทางคุณรุ่งเรืองเสนาชม อธิบายรายละเอียดอีกทีค่ะ
สวัสดีครับ ผมรุ่งเรืองเสนาชม หัวหน้าคลังสินค้าและจัดส่ง บริษัท AI Foundry and Manufacturing จำกัด หลังจากที่บริษัท AIF&M นะครับ ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ Logistics Data Analytics ได้รับการฝึกอบรมการใช้งานข้อมูลที่มีอยู่ในระบบ ERP และข้อมูลที่ทำการจัดเก็บใหม่ผ่านแอปพลิเคชัน AppSheet นะครับ โดยข้อมูลที่มีอยู่นะครับมาทำในรูปแบบ Digital Data นะครับและสามารถนำมาทำรายงานนะครับ การวิเคราะห์เชิงลึกนะครับโดยใช้ Power BI ทำให้เราเห็นถึงปริมาณของสินค้าคงคลังแต่ละประเภท ทั้งในด้านต้นทุน และพื้นที่ที่ใช้จัดเก็บนะครับ ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดในการลดต้นทุนด้านต่างๆ ให้เหมาะสมกับบริษัทได้ สามารถตอบสนองนโยบายการจัดเก็บแบบ FIFO ซึ่งตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ และตอบสนอง นโยบายคุณภาพสอดคล้องกับระบบ ISO IATF 16949 การใช้งาน QR Code สามารถลดปัญหาในการบันทึกข้อมูลผิดพลาด และเพิ่มประสิทธิภาพในการบันทึกข้อมูลให้ได้อย่างรวดเร็ว โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันในการสแกน QR Code เพื่อพัฒนาเพื่อช่วยติดตาม status สินค้านะครับ ที่ในพื้นที่การจัดเก็บทำให้ช่วยลดเวลาในการหาสินค้าในพื้นที่จัดเก็บได้อย่างดียิ่งขึ้น
ค่ะ ขอขอบคุณทีมงานอาจารย์ที่ปรึกษา จากกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มาให้ความรู้ ทางบริษัทจะนำไปต่อยอด ปรับปรุงกิจกรรมทางด้านโลจิสติกส์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และจะนำไปขยายผลให้กับหน่วยงานอื่นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ